ไปนะครับก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับเบอร์48นะครับลงยาเหลืองนะครับแบบนี้เท่าไหร่ครับ
25,000ครับ
25,000นะครับผมโอ้โห
เป๋าเรียกเอาเป๋าใหญ่มาเดี๋ยวเอาเป๋าใหญ่
ก็มี
42ก็25,000ครับ
ตาเรียบร้อย
25,000เท่ากันนะครับโอ้โหนี้เบอร์เลขตัวเดียวนะครับเบอร์4นะครับ
ครับ เบอร์ 4 ฝังเพชร3 เม็ดครับ
ว่าจะเอาไป
ฝังเพชร3เม็ดอ่ะโอ้โห
แล้วเอาเป๋าใหญ่มา
ครับ65,000
โอ้โหฝังเพชร3เม็ด
ไอ้กายเขากายคู่เท่าไหร่
อันนี้10องค์นะครับสร้าง10องค์นะครับนี่นะครับ
200
สร้าง10องค์
ครับ
นี่อ้าวมีแบบเลี่ยมด้วย
อันนี้โชว์ครับอันนี้โชว์
อันนี้โชว์นะครับนี่เลี่ยมนี่จะเป็นกรอบจาก
ของแพนด้าใช่ครับ
โรงงานแพนด้านี่นะครับ
ใช่
เลี่ยมจะเป็นกรอบทองคำจากโรงงานแพนด้านะครับ
กรอบนี้ก็เข้าในพิธีฮะ
นี่นะครับมีกรอบเงินกรอบทองนะครับกรอบมีจำหน่ายไหม
ไม่มีแล้วครับ
หมดแล้วนะครับกรอบไม่มีแล้วนะครับ
หมดแล้วครับ
ต่อไปก็
200มีแรกว่ะ
อันนี้เนื้ออะไรครับ
เนื้อบอลชุบเงินลงยาครับ
เฮ้ยเหมือนเนื้อเงินเนาะ
ใช่ครับเนื้อเงินมากเลย
นี่ครับเหมือนเนื้อเงินนะครับ
ครับ
นี่ครับเหมือนเนื้อเงิน
อันนี้ 33,000
โอ้โห อ้าว ทำไมแพงอ่ะอันนี้
สร้างน้อยครับสร้างแค่20 องค์ครับ
อ๋อสร้างน้อยกว่าเนื้อเงินเนาะเนื้อเงินจะสร้าง100
ครับผม ใช่ครับ
องค์โอเคครับ
ครับผมครับ แล้วเลขหนึ่งด้วย
โอ้โหเบอร์1นะครับ30,000
33,000ครับ
<laughs> นึกว่า30,000นะปั๊บ <laughs> นี่นะครับ
แต่สีทองจะแพงกว่าครับ
นี่ครับอันนี้
เนื้อบอลชุบทองครับ
เนื้อบอลชุบทองเท่าไหร่ครับ
37,000ครับ
37,000โอ้โห
ครับผมสร้าง 20 องค์เท่ากันครับ
บอลชุบ สร้าง20องค์เท่ากันนะน้อยกว่าเนื้อเงินเยอะนะครับน้อยกว่าเนื้อเงินเยอะนะครับ
เหมือนกันอันเดียวกัน
ต่อไปนะครับอันนี้นะครับ
แต่ยังไม่ต้องถ่าย
เนื้อบอลล่อนเงาไหม นี่อะไร เบอร์33
เนื้อบอลครับเนื้อบอล
เนื้อบอลลงยานะครับ
ลงยาเขียว
อันนี้เท่าไหร่ครับ
15,000ครับ
15,000นะครับอ๋อเนื้อบอลนี่ยังพอจับต้องได้นะครับนี่
ครับ
เบอร์1นะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยว
ถ่ายต้องบอกว่ารูปจริง
มีโชคมีชัยนะครับก็จะมานะครับพวกนี้เนื้อล่างนะครับราคาเท่ากันหมดไหม
ครับ
ขออันหนึ่งนะ
เนื้อแต่เนื้อทองระฆังไปหาสัตตะ
ได้
ครับ
ลมดำผีไฟ 4,500ครับ
จะสู้พี่ใหญ่
4,500นะครับ
ครับผมอันนี้5,500ครับ
อันนี้เนื้ออะไรครับอันนี้ 5,500
เนื้อ
เหรียญรุ่งเรืองเอารุ่งเรืองอ่ะ
ทองระฆังซาตินครับ
นี่ลมซาติน5,500 5,500นะครับลมซาตินสวยงามมากนะครับ
ครับผม ครับ เลขสวยครับเลข9
นี่นะครับ ก็มี
พลาติน่า6,500ครับ
ปาตีน่านะครับลังหนึ่งครับจะมีการันตีอยู่ในชุดการันตี20องค์ครับมีอยู่2องค์ครับ1ลังเนี่ยมีอยู่2องค์เท่าไหร่นะ
6,500ครับ
6,500นะครับอันนี้ครับนี่ก็ถ่ายให้ดูนะครับก็มาเช่าบูชาได้นะครับรายได้ทั้งหมดก็ ทำบุญนะครับกับทางวัดนะครับนี่ก็จะมีในตู้นะครับต้องรีบมานะครับไม่ใช่ว่ามีเยอะนะครับเหลือนิดเดียวครับ <laughs> เหลือแค่นี้นะครับ
ครับผม เหลือแค่นี้ครับ
นี่นะครับคือทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับให้คณะลูกศิษย์ไปเช่ากลับคืนมานะครับเช่ากลับคืนมาเพื่อนำมาจำหน่ายบูชานะครับ ในตู้วัดนะครับ เช่ากลับคืนมานะครับแบบนี้นะครับ ก็มาได้นะครับที่วัดจุกเฌอนะครับ นี้นะครับ